ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ยกเลิกยิง ยกเลิกส่งนะครับ ให้ทุกคนดูนะ ว่ามันทำยังไงนะ ก็ไปดูกันเลยว่าจะทำยากหรือทำง่ายก็มาดูกันเลยครับ ก็อย่างเช่นอันดับแรกนะ ถ้าของเรากดยิงไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะยกเลิกยิงยังไง ก็ให้ทำตามผมแบบนี้เลยนะ สมมติว่าเราเลี้ยงไปแบบนี้เรากดยิงปุ๊บให้เรากดแตะอนาล็อกสองครั้งนะไปทางทิศไหนก็ได้นะทุกคนนะสองครั้งนะย้ำว่าสองครั้งหรือจะแตะอยู่กับที่ก็ได้นะแบบนี้นะ ถ้าแตะอยู่กับที่บอลมันก็จะมันก็จะเป็น fake shot แบบ เตะไม่โดนบอลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราหันอนาล็อกไปทางทิศซ้ายทิศขวาสองครั้งมันจะแบบแตะออกข้างนะทุกคนเป็นจะเป็นหลอกยิงแบบนี้นะเห็นไหม ก็จะได้แบบนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็ อันที่สองนะยกเลิกส่งนะทุกคนนะผมจะบอกให้ทุกคนฟังกันทุกคนเลยนะว่า มันทำไม่ได้นะครับผมลองหาหลายทุกวิธีแล้ว หลายวิธีมากผมทำเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้นะว่ามันยกเลิกส่งยังไงนะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะแต่ผมรับประกันว่ายังไงก็ยกเลิกส่งไม่ได้นะทุกคนนะมีแต่เปลี่ยนตัวส่งได้นะ อย่างเช่นเรา จะส่งให้อีกตัวหนึ่งแต่เรามันยังไม่ส่งอย่างเงี้ยให้เราเปลี่ยน เป็นอีกตัวหนึ่งได้นะแบบ กดส่งว่าจะให้ตัวนี้แต่ไม่ให้ก็ให้อีกตัวหนึ่งได้แบบนี้ ก็เท่านี้แหละทุกคนนะก็ถ้าใครยังหาคำตอบไม่ได้ว่ายกเลิกส่งได้ไหมนี่ก็คลิปนี้แหละทุกคนจะได้รู้เลยนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ